นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินาศสันติ นะกาโรกุกุสันโธสิโรมัชเช โมกาโรโกนาคมโนนานาจิตเต พุทธกาโรกัสสโปพุทโธจะทเวเนเต ทากาโรสีสกยมุนีโคตโมยะกันเน ยะกาโรอริยเมตรโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห อรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผมสำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์วันที่ 7 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2563 นะครับผม สำหรับวันนี้วันจันทร์วันที่ 7 วันนี้เวลาขณะนี้ก็เรียกว่า ย่ำค่ำนั่นเอง ช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวนี้กลางคืน จะมีเวลายาวนานกว่ากลางวันนะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะ6 โมงแลงแล้ว พระอาทิตย์ก็เริ่มจางหายจากท้องฟ้าไปความมืดคลืบคลานเข้ามานั่นเองนะครับผมก็คิดว่าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักหลายๆท่าน ก็อยู่ในช่วงเวลาเตรียมทานอาหารพาแลงหรือว่าอาหารมื้อเย็นกันนั่นเองนะครับผมก็ขอให้มีความสุขในการรับประทานอาหารก็ดีในการพักผ่อนหย่อนใจก็ดีในเขตสถานบ้านเรือนที่พักอาศัยของทุกๆท่านนะครับผมเพราะว่าอากาศช่วงนี้ก็เรียกว่าเริ่มหนาวเย็น ตรงตามฤดูกาลนั่นเองนะครับผม ก็เรื่องความอบอุ่นของร่างกายนี้ก็สำคัญทั้งลูกเล็กเด็กแดงแล้วก็ ผู้เฒ่าผู้แก่นั่นเองนะครับผม สำหรับในช่วงนี้ก็จะขออนุญาตนำเรียนนำพาท่านมาชมของดีของวิเศษ เรียกว่าข้าควรเมืองก็ว่าได้ นะครับผม ในช่วงประมาณ เดือนตุลาคม หากหลายๆท่านจะได้ สดับ ฟังข่าวสารบ้านเมือง ก็จะมีข่าวอยู่ ข่าวหนึ่งซึ่งเป็นจะเรียกว่าเป็นข่าวพิเศษก็ว่าได้เพราะว่า บ้านเราเมืองเรานั้นเป็นเมืองพุทธ เป็นเมืองพุทธศาสนานั่นเองนะครับผมปรากฏว่าในช่วงประมาณเดือนตุลาปลายเดือน ก็ประมาณ27เดือนตุลาคมปีนี้แหละครับผม ก็ มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับการได้พบกับ วัตถุมงคล อันควรค่ายิ่ง ก็คือ กรุแตกพระกรุแตก พระกรุแตกนี้ เป็นพระผงกรุแตก วัดโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเอง นะครับผมก็เรียกว่าในช่วงปลายเดือนตุลานั้นเป็นที่ฮือฮา เป็นที่สนอกสนใจของพี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั้งประเทศก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเอ่ยถึงนามองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรแล้วก็เรียกว่าสถิตอยู่ในดวงจิตดวงใจของพี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั้งในประเทศและนอกประเทศก็ว่าได้เพราะว่าพุทธคุณของหลวงพ่อพระพุทธโสธรนั้น มีความศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าครอบจักรวาล มาอย่างช้านานเป็นร้อยๆปีแล้วก็ว่าได้นั่นเองนะครับผม สำหรับ ข่าวกรุแตก ช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมปีนี้ปรากฏว่ามีที่มาที่ไปนะครับผม ก็เนื่องจากว่าในช่วงเดือนตุลาคมของปีนี้นั้น ทางวัดโสธร โดยท่านคณะกรรมการวัด นะครับผมแล้วก็ท่านไวยาวัจกรก็ดี นะครับผมแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ ของวัดโสธรนี้ก็ได้เห็นว่า ในช่วงเดือนตุลานั้น น้ำแม่น้ำในบางปะกงนี่ขึ้นสูง ก็โดยเหตุว่าน้ำทะเลหนุนขึ้นมานั่นเอง ทำให้น้ำได้ทะลักเข้าไป ในวัดโสธรเนี่ยแหละครับผม ท่านไวยาวัจกรก็ดีนะครับผมแล้วก็ท่าน คณะกรรมการวัดผู้หลักผู้ใหญ่ ในช่วงนั้น ท่านก็เกรงว่าน้ำเนี่ยจะไหลเข้าไปท่วมภายในบริเวณ ใต้ศาลาการเปรียญ จะเข้าถึง นะครับผม ก็ได้ออกสำรวจกันละครับว่า ในช่วงที่ฝนตกหนักๆอย่างนี้น้ำทะเลหนุนอย่างนี้นะครับผมแล้วก็น้ำ แม่น้ำบางปะกงนั้นได้เข้าสู่ไหลเข้ามาสู่บริเวณวัด แล้วก็ในเขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราด้วยนั่นเองนะครับผม ก็ได้พากันออกสำรวจ เพื่อจะได้ไม่ให้เกิดความเสียหายให้กับทางวัดนั่นเอง ปรากฏว่า ทางคณะกรรมการของวัด ผู้หลักผู้ใหญ่ของวัดก็ได้เข้าไปในภายใต้ศาลาการประเรียนของทางวัดนะครับผม ปรากฏว่าเมื่อการสำรวจนั้นก็ได้พบ สิ่งของ ถูกปกคลุมด้วยผ้า ปิดทับเอาไว้อย่างมิดชิดอย่างดีนั่นเอง จึงตกลงใจกันว่าให้ เปิดออกดูคณะกรรมการผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนั้นท่านก็เปิด ออกดูนะครับปรากฏว่า พบกับกล่องบรรจุพระเครื่องเป็นจำนวนมาก นะครับผม เป็นจำนวนมาก ก็คือพระเครื่องหลวงพ่อโสธรเนื้อผงนี่เอง หลวงพ่อโสธรเนื้อผงที่ค้นพบในครั้งนี้ซึ่งเรียกกันว่า กรุแตกนั้น เป็นรุ่นสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ นะครับผมเมื่อได้ นำมาออกมาทั้งหมดแล้ว คณะกรรมการทั้งหลายท่านก็นำออกมาให้ปลอดภัยจากน้ำท่วมนั่นเอง นำออกมาทั้งหมด จึงได้ทราบว่าพระ ผงหลวงพ่อพระพุทธโสธรรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2544 นะครับผม ในช่วงปี 2544 ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ทางวัดโสธรนี้กำลังระดมทุนในการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ นั่นเอง และปรากฏว่า พระผง หลวงพ่อโสธรรุ่นปี 2544 นี้ มีประวัติความเป็นมาที่ชัดเจนโดย ท่านเจ้าอาวาส ในยุคปี 2544 นะครับผม แล้วก็คณะกรรมการวัดทั้งหลายได้จัดให้มีการสร้างพระรุ่นนี้ขึ้นมาแล้วก็มีการพุทธาภิเษก ถึง2วาระด้วยกัน ก็คือ วาระแรก พุทธาภิเษกวันที่ 27 เดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2544 นะครับผม พุทธาภิเษกในวาระที่2ก็คือวันที่ 22 เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2544 ปีเดียวกันนั่นเอง ในเอกสารการสร้างพระชุดนี้นะครับผม ก็ จึงได้ทราบว่า ในครั้ง 2544 นี้ ท่านเจ้าคุณพระราชมงคลวุฒาจารย์หรือท่านเจ้าคุณสุธีอดีตเจ้าอาวาสวัดโสธร รูปเก่า นะครับผม ในครั้งสมัยที่ท่าน ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส ได้ดำริสร้างขึ้นมานะครับผม ซึ่งท่านเจ้าคุณสุธีอดีตเจ้าวาดนั้นท่านก็ละสังขารไปเมื่อ วันที่ 8 เดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2551 นั่นเอง นะครับผมมีเอกสารการจัดสร้างแล้วก็พิธีพุทธาภิเษก อย่างถูกต้องนั่นเอง นะครับผม เมื่อ ทางคณะกรรมการได้ทราบที่มาที่ไป ของการสร้างพระ รุ่นกรุแตกนี้แล้ว ก็ได้นำเรื่องทั้งหมดนี้เข้ากราบเรียนให้ท่านเจ้าคุณพระธรรมมังคลาจารย์วิ นะครับผม ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโสธรรูปปัจจุบันนี้ นะครับผม ให้ได้ทราบเรื่องทั้งหมด ท่านเจ้าคุณพระธรรมมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดโสธรจึงมีดำริ ให้นำพระเครื่องที่ถูกค้นพบหรือว่ากรุแตกนี้ทั้งหมด เมื่อถึงเวลาเหมาะสมก็จะได้ให้ประชาชนศรัทธาญาติโยมได้เช่าบูชา จะได้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวคนที่เรารักเคสถานบ้านเรือนร้านค้าที่ทำงานอะไรประมาณนี้เป็นต้น นะครับผมดังนั้นก่อนจะออกให้ พี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมเช่าบูชานั้น ก็ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกในวาระที่3คือวันที่27เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563นะครับผม ครั้นถึงวันที่28เดือนตุลาคมปีนี้ ทางวัดก็ได้ ออก ให้ ศรัทธาญาติโยมพี่น้องประชาชนได้เช่าบูชาเพื่อจะได้นำเงินมา บูรณะหลังคาพระอุโบสถซึ่งต้องใช้งบประมาณมาก นั่นเอง นะครับผมทำให้พระรุ่นนี้เป็นที่ฮือฮา เป็นที่เสาะแสวงหาของ ศรัทธาญาติโยมผู้ที่ รู้ข่าวเข้านะครับผม พระรุ่นกรุแตกนี้ มี ทั้งหมด10พิมพ์ด้วยกัน10พิมพ์นี้ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นในขณะนี้นะครับผม แล้วก็10พิมพ์นี้ทุกๆองค์นั้น ทำมาจาก ก็เรียกว่าดีนอกดีในนั่นเองคำว่าดีในก็คือว่าในปี 2544 ทางวัดก็ได้ลอก ผิวหลวงพ่อพระพุทธโสธร เพื่อจะได้ ลง ผิวลงทองใหม่เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปูนผิวหลวงพ่อก็ดี ไม่ว่าจะเป็นลัก เก่าก็ดีไม่ว่าจะเป็นทองที่ประดิษฐานปิดผิวหลวงพ่อโสธร เก่าๆทั้งหลายก็ดีเมื่อลอกผิวหลวงพ่อออกมาทั้งหมดก็นำมาผสมสร้าง ในพระ ผงหลวงพ่อโสธรรุ่นกรุแตกเนี่ยแหละครับผมปี 2544 จึง เรียกว่าดีในนั่นเอง สำหรับดีนอกก็หมายถึงว่าได้มีการทำพิธีพุทธาภิเษกในพระอุโบสถของวัดโสธร ถึง3วาระด้วยกัน นะครับผม อย่างที่กราบเรียนแหละครับวาระที่1ก็ช่วง 27 เดือนตุลาคมปีพ.ศ.
2544 วาระที่2ก็22 เดือนธันวาคมปี 2544 เช่นกัน วาระที่3ก็ 27 ตุลาคม ปีนี้นั่นเอง ทำให้เรียกว่า พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อโสธรรุ่นกรุแตกนี้ เรียกว่าสมบูรณ์แบบ เป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง นะครับผม พระหลวงพ่อโสธรรุ่นกรุแตกพระผงรุ่นนี้มีทั้งหมด10พิมพ์อย่างที่กราบเรียนแล้วครับผม ไม่ว่าจะเป็นรูปไข่ก็ดีรูปเสมาเล็กก็ดีเสมาใหญ่ก็ดี เป็นพิมพ์คล้ายๆพระสมเด็จของเราก็ดี เส้นซุ้มพิมพ์เล็กก็ดี นะครับผมเป็นรูปอาร์มก็ดี เนี่ยครับรูปอาร์มใหญ่รูปอาร์มเล็กอย่างนี้ เป็นรูปไข่ คล้ายๆเหรียญเนี่ยแหละครับผม เป็นรูปเสมา แล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมคล้ายๆพระคะแนนของเราอย่างนี้ก็ดี นะครับผม เป็นพระผงพุทธคุณที่ เรียกว่าสภาพยังสวยสดงดงาม 19 ปีผ่านมาแล้วนะครับผม ปี 44 ปีนี้ 63 ปีหน้า 64 ก็ 19 ปีผ่านมาแล้ว เรียกว่า ยังโชคดีที่ทางคณะกรรมการผู้หลักผู้ใหญ่ ในช่วง เดือนตุลาที่ผ่านมานี้ เมื่อน้ำทะเลหนุนน้ำบางปะกงไหลเข้าสู่ เขตวัด ก็เกรงว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเสียหายได้ออกสำรวจจึงได้พบเห็นพระผงรุ่นกรุแตกนี่แหละครับผมทำให้ได้รักษาสภาพขององค์พระนั้นยังสวยสดงดงามอยู่ 19 ปีผ่านมานี้ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาแล้วนะครับผม หลวงพ่อพระพุทธโสธรก็อย่างที่กราบเรียนล่ะครับเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง สถิตอยู่ในดวงใจของพี่น้องชาวไทยชาวพุทธและชาวพุทธ ต่างประเทศกันมานานแสนนานนั่นเอง นะครับผม เพราะฉะนั้นก็กราบเรียนพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ก็ถ้ามีโอกาสได้ไปทำบุญก็ดีหรือว่า เจอที่แห่งไหนก็ดี ถ้าพอเช่าบูชาเก็บ เป็นสิริมงคลติดเนื้อติดตัวได้ก็กราบเรียนนิมนต์เช่าบูชาไปเถอะครับของดีของวิเศษเรียกว่าของดียังมีอยู่นั่นเอง นะครับผม สำหรับพระหลวงพ่อโสธรเนื้อผงรุ่นกรุแตกปี 44 นี้ ด้านหลังนี้ ด้านหลังนั้นจะเป็นยัน พระเจ้าห้าพระองค์นั่นเองนะครับผม ถัดลงมานั้นจะเป็นอักขระขอมแล้วก็ภาษาไทยพระพุทธโสธร วัดโสธรวรารามวรวิหาร ก็คือวัดหลวงนั่นเอง รุ่นสร้างพระอุโบสถ ปี เลขไทย44นี่แหละครับผม ก็เป็นเรียกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ระบุเอาไว้ชัดเจนนั่นเอง แล้วก็มีวงเล็บ มวลสาร องค์หลวงพ่ออย่างที่กราบเรียนแล้วครับผมมีการลอกทอง ไม่ว่าจะเป็นทองเป็นปูนเป็นลัก ผิวหลวงพ่อโสธร ออกทั้งหมดเพื่อจะได้ ลงรักลงทองใหม่นั่นเอง จอ ฉะเชิงเทรา เพราะฉะนั้น หลวงพ่อโสธรรุ่นกรุแตกนี้จึง อย่างที่กราบเรียนแล้วครับว่าดีนอกและดีในนั่นเอง ของดียังมีอยู่ นะครับผม พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ซุ้ม พิมพ์เล็ก ไซส์ขนาดก็เหมือนพระสมเด็จคะแนนของเรา จะมีเส้นซุ้มลวดลายไทยแล้วก็เส้นซุ้ม นี่แหละครับ องค์หลวงพ่อประดิษฐานอยู่ในซุ้ม วิจิตรงดงามตา พระพุทธโสธร นี่แหละครับอย่างที่กราบเรียนแล้วครับของดียังพอมีอยู่ ก็จะสิ้นปี63แล้วจะขึ้นปีใหม่ปี664แล้ว ก็กราบเรียนนะครับผมว่า ถ้ามีโอกาส หาวัตถุมงคล ให้รางวัลชีวิตแก่ เราเอง คนที่เรารักครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เรานับถือนะครับผมเป็นของขวัญปีใหม่ก็ดี เป็นรางวัลชีวิตก็ดีโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นของวัดไหนสำนักไหน นะครับผม ล้วนแต่เป็นสิริมงคลยิ่ง เรียกว่าประเมินค่า อย่างอื่นเป็นไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของใจ นะครับผม เป็นเรื่องของจิตใจ แล้วก็อานุภาพของพระศาสนาก็ดีอานุภาพของ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ก็ดีอานุภาพของพระ หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่มีญาณสมาธิสูงๆก็ดี นะครับผม จะเรียกว่าประเมิน ค่าเป็นเงินเป็นทองนั้นแทบไม่ได้เลย นะครับผมนี่คือรางวัลชีวิต เป็นของขวัญปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าให้แก่ตนเอง คนที่เรารักลูกหลานผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือ นะครับผม จะวัดไหนวัดวาอารามไหนก็ กราบเรียนนะครับผมว่าจะปีใหม่แล้ว ถ้าพอไหวก็ ลองเสาะแสวงหากันดูนะครับผมตามที่เราศรัทธานั่นเอง เราศรัทธาวัดไหนหลวงพ่อหลวงปู่รูปใด กำลังทรัพย์เรามีพอประมาณใดก็ลองดูนะครับผม เพราะว่าเรื่องของ วัตถุมงคลพระเครื่องนี้เป็นเรื่องนอกเหตุเหนือผล เป็นเรื่องที่ เหนือ คำว่าเงินตรานั่นเอง นะครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ มีน้ำจิตน้ำใจกดติดตามให้กำลังใจเข้ามาอันนี้เป็นรูปอาร์มนะครับผม แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับ บางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก อันนี้มีปีพ.ศ.ระบุด้านหน้าชัดเจนนะครับผม ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมพระมีความหนา เรียกว่าไม่หวงเนื้อได้เนื้อ ผงวิเศษเต็มๆนะครับผม ตรงนี้ด้านหลังจะเป็นรูปพระอุโบสถหลังใหม่นั่นเอง ก็รุ่นสร้างโบสถ์มานะครับผม รุ่นนี้รุ่นแตกกรุที่โด่งดังในขณะนี้นะครับผม นะครับรุ่นสร้างพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหาร สวยสดงดงาม ยังโชคดีของเรานะครับคณะกรรมการผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านได้ เฉลียวใจน้ำมันขึ้นนะครับเดี๋ยวจะเข้าท่วมเสียหายกันไปบางสิ่งบางอย่าง ก็เลยได้สำรวจได้พบพระรุ่นนี้ขึ้นมา จึงเรียกกันว่ารุ่นกรุแตกนั่นเอง นะครับผม มี ก้อนเมฆสวยสดงดงามนะครับผม นาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันติ นกาโรกุกุสันโธสิโรมเชโมกโรโกนาคมโนนานาจิตเตพุทธกโรกัสสโปพุทโธจะทเวเนเต ทากโรสีสกยมุนีโคตโมยกันเน ยะกโรอริยเมตรโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานมามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห อรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังอิติ อิติ อิติโสทโรนะโมพุทธายะยะถาพุทโธนะ ขอกราบอาราธนานิมนต์ อำนาจเดชะพระบารมี บุญญาบารมี อิทธิบารมีแห่งองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร ขอจงทรงพระเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านในขณะนี้ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง ขอความมีอายุวัณโณสุขังพลัง มีธนสารสมบัติ ปฏิภาณสมบัติมรรคผลนิพพานสมบัติจงพึงมีพึงเกิดแด่ทุกๆท่าน ณ บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ภัยอันตรายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย ผู้คิดร้ายมุ่งร้ายหรือผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลาย ขอจงมลายหายไปสิ้น อย่าได้โอกาสทุกเมื่อเทิน จงพ่ายแพ้เป็นภัย แก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเทิน ขอให้สำเร็จผล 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 ด้วยอานุภาพบุญญาบารมีอิทธิบารมี แห่งองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรด้วยเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ